พูดถึงร้านอาหารไทยที่ขึ้นห้างนะครับหลายคนคิดถึงร้านอาหารหรูๆร้านอาหารแพงๆครับแต่ว่ามีอยู่ร้านอาหารประเภทหนึ่งนะครับที่ตอนหลังเนี่ยเราเห็นขึ้นห้างกันมากขึ้นนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเคยสงสัยไหมครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่ขึ้นห้างเนี่ยเขาเริ่มต้นมาจากอะไรและประสบความสำเร็จขนาดไหนทำไมถึงเอาไปขึ้นห้างได้วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงแบรนด์ที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครร้านอาหารที่เริ่มต้นจากร้านอาหารเล็กๆแล้วค่อยๆขยายสู่ร้านอาหารในห้างจนเป็นที่รู้จักและมีรายได้กว่า70ล้านในวันนี้ครับ
Morning Startup with NopPongsaton
สวัสดีครับผมนพพงศธรวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ในตอนนี้ครับคุณกำลังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะเราเชื่อว่าธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้เนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะเราน่าจะถอดบทเรียนเอาประสบการณ์ของเขามาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราธุรกิจของเรานะฮะเพื่อให้เราก้าวพ้นวิกฤตนะครับแล้วก็เดินตามทางที่เขาเดินมาได้ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับสำหรับธุรกิจที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็คือธุรกิจของก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครครับจากภาพจำเดิมๆนะครับของคนไทยที่คิดว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยจะต้องเป็นร้านข้างทางร้านที่ขายตามท่าต่อรถนะครับเช่นอนุสาวรีย์ชัยบางทีเราก็ไม่นึกไม่ฝันใช่ไหมครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้จะสามารถขึ้นมาบนห้างและมีรายได้กว่า70ล้านได้ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับคือก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีแบรนด์ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครจุดเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนะครับมาจากผู้ชายที่มีชื่อว่าคุณนพดลเพ่งเกษรเขาคือคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะเวลาที่เราไปที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยมันมีคนเยอะตลอดเลยนะครับเขาก็เลยคิดว่าถ้าทำธุรกิจอะไรก็ตามที่มาเปิดที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยคนจะต้องเยอะแน่ๆเลยอันนี้เท้าความกันนิดหนึ่งนะครับว่าเวลาที่เราเนี่ยอยากจะเข้ามาทำอะไรที่กรุงเทพเนี่ยเราก็จะต้องมาต่อรถนะครับในสมัยก่อนเนี่ยถ้ารถตู้ต่างๆครับจากจังหวัดต่างๆก็จะมาลงที่อนุสาวรีย์ชัยทำให้ตรงนั้นเนี่ยเป็น high traffic area มากๆนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่มีคนเนี่ยสัญจรไปมาตลอดคนลงรถเมล์คันหนึ่งนะครับมาขึ้นรถตู้คันหนึ่งคนต่อรถเมล์คันนี้ไปขึ้นรถเมล์คันนู้นซึ่งตรงอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยก็จะคึกคักมากนะครับตรงนั้นเองครับทำให้คุณนพดลเนี่ยเห็นว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสทางการตลาดที่ดีมากไม่ว่าร้านอะไรที่มาเปิดตรงนี้ก็จะต้องกำไรนะครับแล้วก็ขายดิบขายดีแน่นอนแต่ว่าปรากฏว่าความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าพอคุณนพดลตัดสินใจอย่างนั้นได้เนี่ยเขาก็ทำการเก็บเงินนะครับที่เขาสะสมมาเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเช่าพื้นที่ในอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็ในอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยหลายคนเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับว่าร้านอาหารที่มีชื่อเสียงก็คือก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ใช่ไหมครับแน่นอนว่าในอนุสาวรีย์เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเรือขายอยู่หลายร้านอยู่แล้วครับคุณนพดลก็เลยคิดว่าจะไม่แข่งในตลาดนี้สิ่งที่เขาต้องการที่จะทำก็คือทำธุรกิจให้ได้กำไรที่สุดแตกต่างจากคนอื่นที่สุดครับเหมือนที่เราบอกว่าตลาดเนี้ยเป็น Red Ocean อยู่แล้วคนแข่งขันกันเยอะเราก็ไม่อยากจะลงไปแข่งใช่ไหมครับคุณนพดลก็ได้ตัดสินใจครับว่าจะทำร้านอาหารอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเขาก็เลย come up นะครับเป็นไอเดียมาว่าถ้างั้นเขาจะเอาร้านอาหารที่เป็นร้านส้มตำไก่ย่างนี่แหละเพราะเป็นอาหารที่มันน่าจะอยู่คู่คนไทยมานานคนที่มาจากภาคอีสานครับก็คุ้นเคยกับอาหารประเภทนี้เป็นอย่างดีคนภาคกลางหรือว่าภาคอื่นๆครับก็มีการกินร้านอาหารอีสานเนี่ยเป็นปกติเป็นประจำอยู่แล้วเขาก็เลยคิดว่าจะเอาร้านอาหารนะครับส้มตำไก่ย่างซึ่งเป็นร้านที่โดดเด่นมากๆนะฮะในอนุสาวรีย์เพื่อที่จะเอามาเปิดตรงนี้ครับเป็นร้านเดียวแล้วก็กินส่วนแบ่งตลาดตรงนี้ทั้งหมดแต่ปรากฏว่าพอเปิดไปจริงครับมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับเพราะว่าพอเปิดไปแล้วนะครับมันไม่มีคนมาเลยฮะเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีคนมาไม่ว่าจะทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะครับโปรโมทยังไงไปก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่มีคนมาอยู่ดีสุดท้ายครับเขาก็เลยไปนั่งดูพฤติกรรมของลูกค้านะครับที่เดินมาที่ร้านเขาแล้วไม่เข้าร้านเดินมาอ่านป้ายหน้าร้านแล้วก็เดินผ่านหรือไปดูผู้บริโภคนะครับที่ไปร้านอื่นว่าทำไมคนถึงเดินเข้าร้านนู้นร้านนี้กันดีจังเลยทำไมถึงไม่เดินเข้าร้านของเราจนในที่สุดครับเขาได้ตกผลึกความคิดอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขาเห็นครับว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยที่เดินทางเข้ามานะฮะอย่างอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยเป็นคนที่มีความรีบร้อนครับต้องการที่จะมาลงรถนะครับแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวรีบไปต่อหรือว่าบางคนเนี่ยมาเพื่อต่อรถบางคนมาเพื่อเป็นเส้นทางผ่านมาทำงานแถวนี้นะครับหรือว่ามาเรียนพิเศษแถวนี้เรียนพิเศษเสร็จก็อยากจะรีบกินรีบกลับบ้านนั่นก็เลยเป็นที่มาครับที่คุณนพดลเนี่ยเขาเริ่มเห็นแล้วครับว่าธุรกิจส้มตำไก่ย่างของเขาเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เวลาคนเข้าร้านอาหารนี้ครับก็ต้องใช้เวลานานนะครับรอสักพักหนึ่งกว่าจะได้กินทำให้คนเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เข้าร้านของเขาซะเลยนั่นเป็นที่มาครับที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องไม่ดันทุรังทำธุรกิจเดิมต่อไปครับแต่เขาจะต้องหาโอกาสใหม่ๆในพื้นที่ที่เขามีที่เขาเช่าอยู่ตรงนี้คืออนุสาวรีย์ชัยเพื่อทำธุรกิจใหม่ต่อไปและจุดนี้เองนะครับเป็นจุดที่เขาคิดว่าในเมื่อเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรมาขายครับเขาก็เลยตั้งใจที่จะขายสิ่งที่ทุกคนเนี่ยขายดีกันอยู่แล้วในอนุสาวรีย์ชัยครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองถึงแม้ว่ามันจะเป็น Red Ocean นะครับตลาดที่มีการแข่งขันกันสูงอยู่แล้วแต่เขาก็ต้องการที่จะเข้ามาแข่งในตลาดนี้เขาเองก็เชื่อว่าเขาน่าจะหาจุดแตกต่างครับที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนใจนะครับจากร้านอื่นมาเป็นลูกค้าของร้านเขาได้ซึ่งพอเรื่องมาเป็นอย่างนี้ครับพอเขาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จนะครับเขาก็พบปัญหาอย่างที่คิดไว้จริงๆครับนั่นก็คือคนในอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยก็มีร้านประจำกันอยู่แล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอื่นเนี่ยก็ขายดีอยู่แล้วคนก็ติดปากรสชาติเหล่านั้นอยู่แล้วเขาก็เลยคิดว่าจะทำยังไงถึงจะมาแข่งเรื่องนี้ได้นั่นก็เลยเป็นที่มาครับที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยจะทำไอเดียนะครับการตลาดที่มันแตกต่างจากคนอื่นครับโดยที่เขาเนี่ยไปใช้ไอเดียการตลาดเหมือนกับหลายๆคนหลายๆเจ้าที่เคยประสบความสำเร็จในประเทศไทยนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเรานึกย้อนกลับไปนะครับว่าสมัยที่ปั๊มน้ำมันแต่ละเจ้าเนี่ยแข่งขันกันสูงๆนะครับตอนนั้นทุกปั๊มเนี่ยก็มีการแข่งขันกันใช่ไหมครับราคาก็ไม่ต่างกันมากปั๊มในประเทศไทยครับก็มีบางปั๊มที่ให้คำโฆษณาว่ามีห้องน้ำที่สะอาดที่สุดซึ่งก็ทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ยเข้าไปที่ปั๊มนั้นเพราะว่าจะไปเข้าห้องน้ำสะอาดสุดท้ายก็กลายเป็นลูกค้าประจำของปั๊มนั้นไปโดยปริยายนั่นเป็นจุดที่ทำให้คุณนพดลครับเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะทำเรื่องนี้เหมือนกันครับเขาก็เลยตั้งใจว่าที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยครับเขาไปสำรวจมาแล้วนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยห้องน้ำสกปรกกันทั้งนั้นเลยครับไม่มีห้องน้ำสะอาดสะอาดให้เข้าเลยซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับห้องน้ำที่อื่นก็สกปรกเหมือนกันครับทั้งที่คนที่มาต่อรถบางที เดินทางมาจากต่างจังหวัดจะต่อรถไปทำงานต่อเนี่ยบางคนก็อยากจะมาเข้าห้องน้ำอยากจะมาแต่งหน้านะครับอยากจะมาเปลี่ยนชุดในห้องน้ำสะอาดๆมันไม่มีให้ใช้ครับเขาก็เลยใช้จุดนี้เป็นจุดขายครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาครับที่เขาตั้งชื่อมาว่าก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครเนี่ยมีจุดเด่นนะครับก็คือมีห้องน้ำที่สะอาดที่สุดซึ่งปรากฏว่าเขาคิดได้ถูกครับเพราะว่าพอเขาชูจุดขายเป็นห้องน้ำแล้วเนี่ยตอนนั้นคนหลายคนนะครับก็เข้ามาที่ร้านเขาโดยหวังว่าจะมาเข้าห้องน้ำครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ชามละไม่กี่บาทเท่านั้นแต่ได้เข้าห้องน้ำเนี่ยมันก็ดูมันจะคุ้มครับแทนที่จะต้องไปจ่าย3บาทเพื่อเข้าห้องน้ำแต่อันนี้จ่ายไม่กี่บาทได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ลูกค้าเนี่ยแห่กันหลั่งไหลเข้ามายังร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครแล้วคนก็เริ่มจำชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครได้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับจุดเปลี่ยนสำคัญของคุณนพดลนะครับคือในปี 2553 ครับตอนนั้นมีการชุมนุมครั้งใหญ่ทางการเมืองแล้วก็มีการปิดพื้นที่นะครับเผาสถานที่ต่างๆครับซึ่งในบริเวณอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยก็เป็นที่ที่โดนผลกระทบด้วยเหมือนกันนั่นก็เลยทำให้ร้านของเขาครับต้องปิดตัวลงครับโดนเผาโดนทำลายไปสิ้นซากเลยแต่ตรงนั้นเองก็ไม่ทำให้เขายอมแพ้ครับเพราะคุณนพดลเนี่ยคิดว่ามันคงเป็นโอกาสที่ดีนะที่เขาเนี่ยจะได้ขยับขยายธุรกิจของเขาเนี่ยไปให้ได้ไกลเหมือนอย่างที่ฝันไว้สักทีคุณนพดลก็เลยตัดสินใจครับว่าเขาจะเอาก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีชื่อของเขาอยู่แล้วเนี่ยก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครขึ้นไปบนห้างครับโดยห้างที่เขาเนี่ยตั้งใจจะไปขึ้นที่แรกนะครับนั่นก็คือศูนย์การค้าเซ็นเตอร์วันครับซึ่งเป็นศูนย์การค้าที่มีคนเดินอย่างหนาแน่นนะครับในย่านนั้นอยู่แล้วและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครครับที่ปัจจุบันเนี่ยขยายไปได้กว่าหลายสิบสาขาและรายได้เนี่ยกว่า71ล้านบาททั้งหมดนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับส่วนตัวผมเองนะครับมีอยู่2ข้อคิดด้วยกันครับที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เรื่องแรกครับสมมติฐานแห่งความสำเร็จที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ถูกเสมอไปเหมือนอย่างเช่นที่ตอนคุณนพดลเนี่ยมองเห็นว่าธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้นเลยถ้าเขาเปิดร้านส้มตำไก่ย่างเขาก็น่าจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันแต่ในความจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นไงครับซึ่งพอมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณมีอยู่2อย่างด้วยกันครับนั่นก็คือดันทุรังทำต่อไปกับยอมแพ้ครับแต่ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับเป็นการยอมแพ้กับตัวเลือกแรกครับแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะคิดไอเดียที่2ที่จะทำอะไรใหม่ๆต่อไปแล้วก็เรื่องที่2ครับนั่นก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากคุณนพดลนั่นก็คือกลยุทธ์ทางการตลาดที่เราคิดที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรที่เขาทำตามๆกันมาเหมือนถ้าเราไปถามทุกคนนะครับที่ทำร้านก๋วยเตี๋ยวทำร้านอาหารว่าจะทำยังไงให้คนเนี่ยเข้าร้านอาหารมากขึ้นคำตอบก็คงเป็นคำตอบเหมือนๆกันใช่ไหมครับทำอาหารให้อร่อยทำโปรโมชั่นทำสะสมสแตมป์สะสมคูปองกิน10ครั้งฟรี1ครั้งหรือแม้กระทั่งจ่ายครบกี่บาทมีส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์มันคงได้คำตอบแบบนี้มาใช่ไหมครับแต่สิ่งที่คุณนพดลทำคือมองออกไปนอกกรอบครับมองออกไปว่าเขาไม่ได้อยู่แค่ธุรกิจของร้านอาหารมองออกไปว่าเขามีไอเดียอะไรใหม่ๆบ้างจนในที่สุดเขาไปเจอว่าเรื่องของความสะอาดนี่แหละเรื่องของห้องน้ำสะอาดนี่แหละที่จะทำให้เขาเนี่ยตั้งไปเป็นจุดขายครับไปเป็นจุดเด่นที่ทำให้ทุกคนที่มาอนุสาวรีย์ชัยจะต้องเดินเข้ามาร้านเขาอย่างแน่นอนสำหรับตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจเขาจะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กันและถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ